ชั่วโมงนี้นะคะนักเรียน ครูขอทดสอบการเขียนนะคะโดยการเขียนเรียงความสิบห้าบรรทัด วิธีการเขียนเรียนไปแล้วนะลูกนะจะต้องประกอบด้วยอะไรคะ มีอะไรบ้าง คำนำ ใช่ไหมสักสี่บรรทัดกล่าวนำอะไรก็ได้เป็นกลอนเป็นโคลงเป็น คำคมอะไรดีๆ เรื่อง เรื่องราวประมาณ เจ็ดถึงเก้า บรรทัด แล้วสรุปสรุปแนวทางข้อคิดอีกสี่บรรทัด เวลาทำให้คัดเป็นลายมือครึ่งบรรทัดสวยๆให้คะแนนส่วนการคัดด้วยให้คะแนนส่วนเรียงความด้วยทั้งสองส่วนพร้อมกันนะคะ ทีนี้เวลาทำงานเนี่ยสิ่งที่นักเรียนต้องทำก่อนก็คือต้องทำแมปก่อนว่า หัวข้อก็คือเรื่องของการเรียนออนไลน์มาหนึ่งภาคเรียน นักเรียนตั้งชื่ออะไรเก๋ๆก็ได้ เรียนออนไลน์จะตายแล้วเรียนออนไลน์สบายจังโว้ยอะไรก็ได้ตั้งชื่อมาก่อนเองนะคะเสร็จแล้วก็ลองทำแมปว่าเวลาเรียนออนไลน์นักเรียนต้องมีคุณธรรมอะไรไหม ต้องรับผิดชอบไหมต้องเป็นผู้มานะไหมบากบั่นไหมพยายามไหมรับผิดชอบไหมตรงเวลาไหมเขียนมานะคะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง เช้ามาก็รายงานตัวครูเสร็จแล้วก็เรียนตามสิ่งที่ครูบอกถ้าเป็นชั่วโมงของคุณครูที่ให้ซูมนักเรียนก็เรียนซูม แล้วก็ทำงานตามสั่ง แล้วก็ฝึกตนอะไรว่าไปผลการเรียนเป็นอย่างไร ไม่รู้เรื่องเลยน่าเบื่อมากเทอมหน้าไม่เอาแล้วนะครับครูอะไรก็ว่ามา หรือคนที่ได้เรียนจริงๆเนี่ยผลมันเป็นยังไงรู้เรื่องไหมเข้าใจดีไหม นะคะโดยเฉพาะภาษาไทยและภาษาอังกฤษรู้เรื่องไหม นะคะเอาไปใช้ในชีวิตได้ไหม ตัวความคิดจากในเรื่องของการเรียนออนไลน์นี่แหละเช่นการมีคุณธรรมการรับผิดชอบการบังคับตัวเอง ไม่เล่นเกมตรงเวลามานั่งเรียนกับครูพอเวลาครูให้ทำงานก็ทำ อย่างเนี้ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่าเขียนมาให้คุณครูสิบห้าบรรทัดนะคะ แล้วก็ส่ง อันนี้ให้ ส่งภายในสี่โมงเย็นวันนี้ ให้เวลาเขียนนะคะ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น วันนี้ ต้องเขียนนะคะไม่ส่งไม่ไหวแล้วนะคะเดี๋ยวคุณต้องตามงานนักเรียนแล้วล่ะ โอเคนะ เขียนเลยค่ะ